สวัสดีครับผมพี่น้อง สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ คนรักป่ากาฬสินธุ์นะครับ มื้อนี้ก็พาลูกชายหล่าครับ มาปลูกบักเขียบครับพี่น้อง ปลูกบักเขียบไว้ถ้ากินนะครับ ก็ปลูกไปแล้วนะครับ ประมาณ 20 กว่าต้นนะครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าครับพี่น้อง ไปสีหาเห็ด ข้างหลังนี่ ต้นผักขี้เหล็กนะครับผม ได้ปีกว่าแล้วครับ ใหญ่แล้ว ปลูกปีที่แล้ว กับพอเก็บแล้วครับ พอเก็บยอดแกงแล้ว บรรยากาศยามเช้าๆครับพี่น้อง ไปเบิ่ง บักเขียบนะครับ ว่าปลูกแล้วเป็นแบบใดนะครับ นี่ครับผม เป็นฮกๆจังหน่อยนะครับ เมื่อวาน ตัดหญ้าแล้วก็ลงปลูกแล้วครับผม เขียบหนังครับพี่น้อง ก็เดินระบบน้ำ ของบักพร้าวไว้นะครับ ถิ่มไว้นี่ครับ ก็ปลูกเป็นแถวไปนี่นะครับผม ตัดหญ้า ตัดหญ้าแล้วใส่เลย บักเขียบหนังก็เพาะเมล็ดนะครับ เพาะเมล็ดกิน กินแล้ว ซื้อมากินแล้ว เลือกหน่วยงามๆ เก็บเมล็ดพันธุ์เพิ่นไว้นะครับ ปลูกเป็นสองแถวนะครับ ถือว่าใช้ได้ครับผม ซื่นอยู่ครับ พอดีปลูกแล้วฝนก็ตกรินมานะครับ เดี๋ยวก็สิมาเจาะระบบน้ำลงให้เขานะครับ วันนี้มีระบบน้ำเก่าเดินไว้แล้ว เดินมาต่อใหม่ลงนี่เพิ่มให้ใส่มินิสปริงเกอร์นะครับผม ผมปลูกแบบ 2 คูณ 2 เมตรนะครับ ยาวไป อนาคตอาจสิได้เป็นสวนบักเขียบย่อมๆนะครับ ประมาณ 20 ต้นครับ ยอดก็งามๆนะครับ บ่เหี่ยวครับ ถือว่าใช้ได้ น่าจะติด ต้องมา ทำระบบน้ำให้เพิ่นใหม่ นี่ครับ พาย่างเบิ่งครับ ปลูกบักเขียบครับผม นี่ เทิงๆก็สิเป็นสวนบักพร้าวนะครับผม แต่ว่าหญ้าฮกๆ พี่น้องอยากได้หญ้ามาเอาแล้วครับผม ผู้ใดอยากได้หญ้า มาตัดเอาเลยครับ อนุญาตครับผม <laughs> อันนี้ก็เป็นคลองสระบัวนะครับผม มีบัว แต่ว่ายังบ่บานครับ เพราะว่าแดดยังบ่ออก อนาคตก็สิเอาปลาเข็งมาปล่อยครับ แต่ว่าตอนนี้ปล่อยบ่ทันได้ครับ ไปนำน้ำเบิด บรรยากาศทุ่งนายามเช้าครับผม อันนี้สิเป็นทุ่งนารอบข้างครับผม เขากำลังเขียวงาม เฮ้ย แต่สะออนเขาเขาเจ้า เทิงหญ้ากับพ้องกัน เทิงเขา <laughs> ลองเบิ่งกันนะ <laughs> นี่ก็ไม้กระถินเทพาครับผม ปลูกไว้รอบที่นะครับผม ของผมก็สิฮอดสุดต้นนี้ครับ ต้นดู่ต้นนี้แหละ ก็เป็นแถวยาวไป เป็นถนนรอบสระ ถนนรอบไฮ่นะครับ ฮกดีเป็นตาหน่ายครับพี่น้อง แนมเห็นไกลๆครับ บ้านไร่สีหาเหตุ นี่ครับ ลูกชายปลูกแล้ว แล้วก็ซอยหดน้ำครับ หดน้ำบักเขียบ ฝึกไว้ครับ อนาคต เฮ็ดงานประจำไปนำ เฮ็ดสวนเกษตรไปนำครับ เศรษฐกิจพอเพียง ตามรอยพ่อ